สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าในเสาร์วันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มื้อนี้เราก็มาเข้าป่าหาเห็ดหน่อยเนาะ
แม่นครับผมขึ้นภูครับผมมื้อนี้
ขึ้นภูจ้ามื้อนี้ นี่
ไป
ได้ข่าวว่าเห็ดผึ้ง
เขาดงออกครับผมนี่เบิ่งพี่น้องเห็นแล้วครับผม
เข้าดงออกจ้า เขามาขึ้นมาเราก็เห็นเนาะไอ้เนาะ
เห็ดผึ้งเขาดงครับผม
ดอกแรกแหกมันจ้า
อืม
อืมดอกนี้เป็นเหยียบไปอุ้มเปื่อยเอาบ่ได้
เปื่อยครับผม ดอกหนึ่งดอกนี้ครับพี่น้อง
ดอกนี้เป็นเตะไปจ้ะ
หมวกหลุดเลย ครับ
ดอกนี้แมงกินมานี่
นี่เพิ่นหวานแห้งครับผม
แมงจ้ะดอกงามหน่อยเนาะ
นี่
ดอกคือสิหวานคักนะ
แกงแซ่บครับผม
มาทางนี้อีกอ่ะ
มาครับผม ตามมาพี่น้อง นี่ครับผม แต่ว่าออกอยู่ออกบ่หลายเนาะซาแลม
แม่นจ้ะออกห่างๆหน่อยนะ
เป็นออกห่างแต่ว่าดอกงามดอกใหญ่ครับผม นี่ครับผมอีกดอกครับพี่น้อง
ดอกนึงจ้ะ อืมหอมค่ะโอ้ย แม่งกินกัน
ดอกรุดโอ้ยพี่น้อง เพิ่นตีไปครับผมนี่
อืม
เพิ่นตีไป เพิ่นยางตีไปครับผมไปไปไปตามหลุนตามส้มน้ำหลวงน้ำหลานต่อครับผมว่าสิพออีกหรือบ่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พอแล้วครับผมเพิ่งเข้าดง
พอแล้วจ้าอืม
ดอกงามคักครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
จ้ะ
ไปครับพี่ครับผม นี่พี่น้อง
สองดอกจ้ะ งามเลยจ้ะ
ดอกงามเลยครับผม เพิ่งเข้าดงครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ออกเลยเด้อครับผมมา ผู้ใดหูไม้กะ ไปตามล่าตามชมครับผม หมองเจ้าของเก็บเด้อ มามาแต่ทีครับผม เอาแต่ทีซะแล้ว
อืม
ดอกงามๆเลยผุนขาใหญ่ๆ
แม่นจ้ะ
โอ้ยแกงแสบครับผม
นี่ก็ได้ นี่
พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขึ้นภูขึ้นผาครับผมมื้อนี้
ได้เก็บน้ำเพิ่นแล้วจ้ะ แม่นจ้ะ
ลาเฮ็ดผึ่งครับ ว่าข่าวว่ามันออกครับผม ขึ้นภูเลยพี่น้องมื้อนี้ มาภูครับผม มาตามล่าหาเพิ่นนี่แหละครับผม
หลังจากบ่ได้มาโดนหน่อยเนาะ
นี่
ค่ะหน้าเปียกจ้ะตาเขาบ่ทันแล้วอยู่ได้หนีมาเลยจ้ะ
ตาเขาก็บ่แล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาเลยครับผมอยากมาแห้งเอาครับผม
ข่าวว่าเฮ็ดออกมาเนาะ
ข่าวว่าเฮ็ดออกครับผม ตาเขาก็บ่แล้วพี่น้อง ฟ้าวคัก
ไปจ้ะไปตามลุ้นกันเลยจ้ะ
นี่ครับผมมาทักทีครับ ดอกงามๆเลยพ่อใหญ่อืม
อืมดอกกำลังงามหน่อยเนาะ
ดอกขึ้นมาครับผม ไปทีครับผม ดอกนี้ครับผม
อืม
ผมบาโซนสิเปิด นี่ครับผม อืม ถึงกำลังผลขึ้นมา
แม่นจ้ะ
ดอกงามๆเลย
โอ้ยขาเป็นไร
แกงแสบแกงหวาน ไปครับผมไปตามหลุมตามชมกันต่อครับผมว่าสิพออีกหรือบ่ครับผม ยังนอพี่น้องพอบ่บับบัดนี้ สาวแล้วมันพอแล้วบ่พี่น้อง
เบิ่ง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 
โอ้ย
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
สาวแล้วพอแล้วพี่น้อง
นี่จ้ะ
นี่ครับผม
พออีกแล้วจ้า
ดอกงามๆเลยครับผม
นี่จ้ะอู้ดอกน้อยๆฮะ
ดูครับผมปลาตัวเปิดตะกี้ครับผม อืม ดอกงามเลยพี่น้อง
อู้ดอกงามแม่นจ้ะ
เขาดงครับผม ไปตะกี้ครับผม อืมหมุนปลาได้พี่น้อง ดูครับผมดอกงามแม่งเป็นยังไง
อืม อืม
ดอกแฝดปะ
บ่
บ่แฝดแต่ว่างามเนาะ
ดอก
นี่ดอกงามกับเอา อีกครับผม ฟังได้สิ ครับผมอีกดอก
อืม
ดอกงามครับ ไปครับผมไปหลุมไปชมกันต่อครับพ่อใหญ่แม่
นี่จ้ะพออีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
เดี๋ยว
เอาไปก็ได้
เดี๋ยว
นี่จ้ะดอกนึงอุ้ย ดอกนั้นเป็นโดดอก อุ้ยดอกนี้ให้อายดอกนี้
อืม
โอ้ยดอกนี้จ้า
อืม อืม
ดอกนี้บ่าวโซนเนาะติ
อืม
จ้ะ อีกดอกนึง อ๋อดอกนี้ขาเพิ่นอะ ขาใหญ่แฮงจ้ะ
ไป ไปไป
ไปจ้าไปตามลุ้นกันจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ ติดผึ่งขาลายจ้ะ
ดอกเดียว
พอแล้วจ้า
ดอกหนึ่งครับผม อืม
ดอกงามนี่จ้ะ
ตัวนี้สิเป็นคาลายครับผม
ผึ่งขาลายจ้ะดอกนี้ ดอกนึงจ้ะขาลาย มาทางนี้จะเป็น ผึ่งเขาดงจ้ะ
ดอกงามครับ
ขายาวให้หลายอันนี้
มาทางพี่ครับผม ได้บ่
ไหลดอกมันแข็ง
เถา
บ่บ่เท่า
เถาก็เอาเลย
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ไปดูไปส่งต่อครับผม
นี่ เอาแต่ดอก
ดอกดอยครับผม
เอาแต่ดอกนี้บ่
เอาโลด
เอาเลยบ่
เอาเลย ได้อยู่ได้อยู่ ไปไปดูไปชมกันต่อครับผม
ดอกดอกนี่ ดอกนี้ดึงโดยบานหน่อยเบิ่งในอาจีเพิ่นนี่ นี่
เอาเลย ไป ไปดูไปชมกันต่อครับผม นะครับผม ดอกงามครับ
ดอกงามหน่อยนะ
ดอกงามแต่ว่าดอกเดียวครับผม
มันไปทางใดเอ่ยบ้าน
จักหมู่กันออกไปทางใดครับผมไปไปหาเบิ่งครับผม
พอแล้วจ้ะ
สองดอก
สองดอกจ้ะ ไปจ้ะตามลุ้นกันเลยจ้ะ พอแล้วจ้า แดงขาลายจ้ะ
โอ้โห
อันนี้จะเป็นแดงข้ามจ้ะ โอ้
เอาบ่ได้นะ ไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับ
ไปจ้ะไปตามลุ้นกันจ้ะ พออยู่แล้วจ้า ผึ้งเขาดงจ้ะ ไป
ดอกงามครับ
นี่จ้ะ
แต่ว่าออกห่างครับผม ดอกงามแต่ว่าออกห่าง ไปพี่ครับผม ดอกนี้งามครับครับผม
อืมดอก งามแฮงจ้ะ ไปจ้ะไปตามลุ้นกันอีกจ้ะ
นี่ครับ
เอ๊ะโอ้ก็เป็นดีอยู่ในคอน
ไต่ขอน
อืม ดอกงามครับจ้ะ
ไปไปชมกันต่อครับผม ดอกหน่อยครับผม
พออยู่แล้วจ้า ตัวตัวนี้เป็นจีขึ้นหน่อยเนาะ
ดอกเดียว
ไปจ้ะ โอ้
ผึ่งวาครับผม ก็พี่ดอกนึง
ดอกงามแม่งดอกนี้จ้ะ
อืม
อืม
อะไรวะ ไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
โอ้แล้วจ้า ผึ้งขาลายจ้ะ อืมดอกนี่ ตะมุตะมิจ้ะ ไปจ้ะ อืมดอกนี้อยู่ใต้ขอนจ้ะ ดอกงามแฮง จ้ะดอกนี้ อืมดอกนี้
เอาได้ปะ ตามดอกต้องฝุ่นเด้
อืมสองดอกตัวนี้
สองดอกเลยวะ
อืมดอกนี้
งามคักครับผม
แม่นจ้ะ อืม งามจ้ะ
นี่พี่น้องนี่ ตัวพี่เป็นแฝด ดอกแฝด มือ
อืม
ดอกงามคักเนาะเศร้าแล้ว
ดอกดีงามเลยจ้ะ
ไปครับผม ไปพี่ครับผมบัดนี้ ถอยมาครับผม มาไปพี่ถอยมา เบิ่งดอกนี้ครับผม อืมคือคักคือเนี่ยแต่พี่ดอก ดอกงามหลายครับผม คักแห้งครับผม
โอ้ ยดอกดีงามแฮง
ดอกงามแห้งดอกใหญ่ดอกโตครับผม
อืมจ้ะ
ไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อครับผม
เอาจ้ะ จ้ะดอกนี้ จ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้โห
สองดอก
ดอกงามครับ
นี่จ้ะ อืม หาใหญ่หน่อยเนาะ
ไปครับผมไปดูไปชมกันต่อ
เอาอีกแล้วจ้ะ นี่ดอก
บานแล้ว ตัวนี้เป็นบานแล้วครับผม
อืม
ครับผม ปลาครับผม ดอกงามอยู่ ดอกบัวซอแรม
นี่ขาเป็นแมงเลยอ่ะ
ขาใหญ่บ่
นี่ดูดิ
ปลา
ปาด
ขาใหญ่ครับผม
ขึ้นอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
ครับผม หนึ่งดอกนี่ครับผม งามบ่พี่น้อง
อืม
งามคักดอกนี้
ดอกนี่
ไปครับผมไปดู
จีเพิ่นนั่น
หึ
จีเพิ่น
ใส่
มัน
โอ้นี่
มันเนี่ย
ชาวแรมเห็นนี่ครับผมบ่าวโซนบ่เห็น กำลังสิไป
เฮ็ดนี่ออกไปเรื่อยบ่เนาะ
อืม
มันมีจีเพิ่นตลอด
ไปครับผม ไปดูที่ช่องกันต่อ
นอนจ้ะ อืมดอกนี่ แมงเพิ่นกินน้อย ดอก
ไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
ดอกงามแท้จ้ะ
โอเคครับผม
เอ๊ะหนูจ้าเลย ขาเป็น
เอาละครับผม
อ๋อ
ผึ่งว่า
ดอกงามแฮง
ไปผีครับผม
ทางนี้จะเป็นเห็ดแดงจ้า
แต่ว่าดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ
มามาได้ผีครับผม
นี่มาได้จ้ะพี่น้อง
มาได้ผีก่อนเพิ่นว่าครับผม
ลังเลสีม่วงจ้า อืมดอกงามแฮงค่ะสีสวยฮะ
ไปครับผม ไปผีครับผม วันละดอกครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับผมตัวนี้สิเป็นแฝด
ดอกงามแท้ โอ้ดอกนี้ได้มาเนาะ ขึ้นโหมเลย
ได้ หมูกับเอาเอาเถอะ
ได้ดอกเดียวจ้ะ
ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ มาครับผมเก็บเห็ดตีนปอกวันนี้พี่น้อง บ่ได้บ่ใส่มีดบ่
อืม
ตีนปอกครับผม หลังจากเก็บเห็ดดินแล้วเอามาเก็บเห็ดขอนมื้อนี้มาตำเอาเห็ดขอนพี่น้อง
โอ้ดอกงามหน่อย
ดอกกำลังพอดีสุกครับผม
เก่งกะเซ่
ผู้มักสุปกะสุปพี่น้อง
ดอกยังหน่อยอยู่
นี่ ผู้มักซุปกะซุปครับผมผู้มักแกงกะแกงเห็ดตีนปอก จักแม่นต้นเอียงบ่าวโซนกับบ่ฮู้ชื่อต้นมันครับผมต้นเหลื่อมบ่ แต่สิแม่นสิแม่นต้นเหลื่อมเด้อพี่น้องเพิ่นสิมักออกครับผม กกบักเหลื่อม เห็ดตีนปอก
เก็บมวนอ่ะ
เนี่ย เห็ดบดแห่งสิม่วนแห้งครับผม ตัวนี้เป็นโมเมนต์เห็ดบดแต่ว่าก็ แซ่บคือกันครับพี่น้อง
เอาทางนี้ก่อนเอาขึ้นไปก่อน ดึงยากนะ โอ้ดอกงามฮะ ทุ่งสูงแต่ให้บ่าวโซนเก็บ ซอยเก็บบ่ถึงเลย
เอาทั้งพีก่อนบ่
นี่กันครับ
ยืนต้นครับผมโคกปักเหลื่อมพี่น้อง
อ้อมต้นเลยเนาะไอ้เนาะ
นี่ ออกออมต้นเลย เพิ่นย่างกายไปเพิ่นก็บ่ได้ลงมานี่ครับผมเพิ่นย่างนำทาง
มื้อเช้าก็พากันกายเนาะไอ้เนาะ ลบมา แต่ว่ามันเป็นเห็ดเห่านะ อืม ดอกพอดีเลย แกงใส่ปลา ทั้งลงมา ดอก
โอ้
เก็บหัวให้จ้ะ
เต็มต้นเลยครับผมอ้อมต้นเลย
อืม คือเรียงงามแท้ไอ้มึงเนี่ย เรียงเป็นแถวเลย ตั้งพี่
ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมเดี๋ยว บ่าวโซนสิเก็บครับผมบัดนี้ ผลงานครับผม ผลงานเท่ามื้อนี้ครับผม ตัวนี้สิเป็นเห็ดเห็ดขาวดินครับผม เห็ดขาวดินเห็ดแดงครับผม ฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็สิเป็นนางเอกผู้จองครับผม ผึ่งเขาดงครับพี่น้อง เห็ดผึ่งเขาดงเห็ด ผึ่งวาครับผม เลือด ขาลายครับผม ฝั่งนี้ครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดขอนครับเห็ดตีนปอกพี่น้องเอ้ยคักคักมื้อนี้ครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ